แพทณปภาลงครัวทำอาหารแต่กลับถูกโฟกัสผิดจุดมีดราม่าขึ้นมาในทันที ตั้งใจจะเข้าครัวโชว์ฝีมือการทำอาหารให้ได้เห็นกันแบบชัดๆสำหรับคุณแม่สายสตรองแพทณปภาซึ่งเจ้าตัวนั้นเลือกทำเป็นไข่เจียวซึ่งแบ่งเป็นการทอดของเด็กที่ใส่หมูสับกับการทอดกินเองที่ใส่ใบโหระพาและพริกสดลงไปด้วยแต่งานนี้ดูเหมือนจะถูกโฟกัสผิดจุดไปเต็มๆเมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงห้องครัวแทนการทอดไข่อาทิเช่นโฟกัสที่ครัวกวาดใต้เตาหน่อยไหมคุณแม่ครัวแบบไม่ไหวอ่ะบางทีก็เรียวไปนะเห็นครัวแล้วบ้านเราสะอาดขึ้นเลยพื้นถูครั้งล่าสุดเมื่อไหร่แม่แม่โอ้ยครัวเป็นต้นซึ่งต่อมาทางด้านแฟนคลับนะคะก็ได้เข้ามาตอบโต้ในทันทีว่าชอบแพทตรงที่เขาใช้ชีวิตเหมือนเราๆไม่หรูหราไม่ได้สนใจภาพลักษณ์อะไรมากมายเป็นดาราที่เหมือนจะเข้าถึงได้ชอบค่ะกรมอนามัยเต็มเลยบางทีก็มองผ่านบ้างก็ได้เนอะชีวิตจะได้มีความสุขครัวก็คือครัวค่ะจะให้เป็นห้องนอนได้ยังไงคะแค่มีอาหารอร่อยสะอาดก็โอเคแล้วค่ะอยากเห็นครัวของแต่ละคนจังเลยค่ะเป็นต้น
เธอจ๋ามื้อเย็นวันนี้รวบตึงไข่แปดฟองสี่ฟองเป็นของเด็กๆอีกสี่ฟองเป็นของฉันจ้ะเริ่มต้นด้วยนี่เลยจ้ะของลูกก่อนเลยปรุงรสหน่อยอร่อยแน่บอกเลยวันนี้แม่ลงมือเองของเด็กๆก็จะใส่เป็นหมูสับนี่จ้ะลงไปเพิ่มคุณค่าทางอาหารนิดนึงจ้ะแม่จ๋านี่ตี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 เสร็จอ่าน้ำมันเดือดน้ำมันร้อนแล้วก็คือใส่ลงไปจ้าแบบนี้เลยฟูๆสี่ฟองจ้ะกินกันทั้งบ้านจ้ะแล้วในอีกสี่ฟองของฉันนี่ซับน้ำมันด้วย เป็นห่วงสุขอนามัยของเด็กๆเสร็จเรียบร้อยจ้ะอันนี้คือของลูกๆเนาะต่อไปของแม่มันก็ต้องเป็นแบบนี้ แม่ชอบที่สุดเลยก็คือใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่พริกลงไปเธอสี่ฟองเท่าเด็กเลยจ้ะกินคนเดียวจ้ะเธอจ๋าเธอดูพริกดิเธอใบโหสิฉันชอบมากสูตรเนี้ยเธอเอาไปทำตามกันได้นะมันอร่อยจริงนี่ โชว์แล้วหนึ่งควงกระทะแล้วหนึ่งเธอไปจ้าทุกคน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ